รัฐบาลประกาศลดค่าไฟจนถึงวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด ก็จะ ตามข่าวนี้จะเหลืออยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า นะครับ จาก ตอนแรก สี่จุดสี่ห้า ลงมา สี่จุดหนึ่งศูนย์ ณ ปัจจุบันนี้บอกว่าอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บิลค่าไฟมาแล้ว แต่งวดนี้นะมันเป็นของเดือนแปด ยังไม่ลดที่เขาประกาศนี่คือเดือนเก้า เพราะฉะนั้นนี่ครับเดือนแปด เดือนแปด ไม่ลด มันน่าจะเป็นงวดของเดือนเก้า ต้องให้ตรงนี้ขึ้นเดือนเก้าก่อน ถึงจะเป็นของใหม่ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็คือเท่าที่ดูตามข่าวก็เห็นว่า จาก สี่จุดหนึ่งศูนย์ ลงมาเป็น สามจุดเก้าเก้า นะครับ เท่าที่เห็น เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ รอดู บิลรอบหน้านะครับ เดือนเก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเดือนนี้แน่นอน ครับ เดือนนี้ยังเป็นของเดือนแปด นะครับ แต่เราต้องดูอะไรมั่ง ไอ้ตรงนี้มันจะลดหรือเปล่าไม่รู้ จำนวนนั้นลด ค่าผันแปรก็น่าจะ น่าจะเกี่ยวข้องกับ จำนวนที่เราใช้ ค่าผันแปรน่าจะ ขึ้นลงตามนั้น เดี๋ยวรอดูครับ ก็คือเท่ากับว่า ต่ำกว่า สี่ บาทก็เป็น สามจุดเก้าเก้า สำหรับงวดหน้า ผมน่าจะเข้าใจถูกตามข่าวที่เห็น วันนี้วันที่ สิบแปด